หนูย่างหนูหนูนาอีหลีนั่นตีนดำครับ
อืมตีน
ถ้าเกิดว่าเป็นหนูกรุงเทพเนี่ยมันตีนขาวเพราะมันยางปูน
ได้หนูมาเมื่อคืนนี่
อืม
บ่ค่อยหมานปานใดได้มาสองตัว ว่าสิก้อยกินว่าสันย่างแล้วก็เอาไปสับ
ย่างแล้วก้อย
สับก้อย
มื้อนี้อยู่กับอันเชฟคือเก่านะครับเชฟแหลมคือเก่านะครับ
เก็บเหลี่ยมคนเก่าคนเดิมนั่นล่ะ
เชฟแหลมเครื่องในคือเก่าอุบลครับ ในครัวเดี๋ยวมาสองตัวหน่อยเนาะ
อืม
แต่หมู่บ้านหมดแล้ว
ไปไต่บ่ค่อยหมาน
<laughs> ครัวครับแล้วก็สิย่างนะห้องนี้ ว่านในครัวไปแล้ว อันนี้ย่าง ย่างแล้วก็ก้อยฟักก้อยเนาะ
อืม
ตัวหนึ่งแล้วก็อันย่างกินตัวหนึ่ง ครับ
โอ้ผิดเปลี่ยน
ห่วย
เปลี่ยนแล้ว
เอาครัวครับ
นี่พร้อม เรียบร้อยไปตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
หนู บ้านเฮา
ตัวน่ะมันใส่ขี้บ่เบิด
สิได้หนูนาบ้านเฮา
ขี้ขอดก้น
ตัวแม่เด้อเห็นมันนมมันเห็นมันนมมันน่ะ
มีนม
หนูแม่อ่อนมาจากไหน
งานอยู่เพิ่นเอาลูกมันไปจี้ทิ่มเบิดนั่นเห็นบ่เมื่อวานนี่
อ๋อ
ตัดแขวมันออกก่อน
เดี๋ยวมันจะครบ
โอ้ยแขวแหลมอีหลีคันแม่นกัดมือคนนี่แทงจึบให้ก็เข็ม
โอ้
ให้ก็เข็มนี่
เลือดสะเลยผมเคยอยู่
ให้ก็เข็ม
เคยอยู่นี่เลือดสะเลย เอาครัวนะครับเดี๋ยวย่างครับ ย่างอีกตัวหนึ่งเอาไปอันนั้นเอาไปก้อยฟักก้อยแล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ก็กินอันนี้แล้วครับย่างแล้วก็กินเลย
ย่าง ย่างกินอันซื่อๆนี่ล่ะปิ้งเว้าง่ายๆปิ้งกิน
แม่นปิ้งกินคือบ้านเฮาเนี่ย โอ้นี่ไข่
หนูนาอีหลีนี่มันตีนมันดำนี่เบิ่งเอาโลดก็ว่าอัน
นี่เขาจะว่าขนูนาอีหลีเนี่ยตีนดำครับถ้าเกิดว่า
ตีน
เป็นหนูกรุงเทพเนี่ยมันตีนขาวเพราะมันยางปูน
อันนี้ยังนี่นะ
อันนี้มันยางหน้ามันสีดำครับคือว่าหนูกรุงเทพมันสีขาวมันยางปูนนะ
นี่
แค่ว่า
น่ะพูดน่ะ
นี่ อันนี้ดำอยู่ มันยางปูนมันดำแห้งว่ะ
อืม
<laughs> โอเคครับ
อยู่การใกล้บ้านคนรวยเนาะ
แม่นยังมา เด้อครับ ย่างหนูย่างหนู แซ่บๆนี่
อืม
ย่างมาแล้วตัวหนึ่ง
อืม
ย่างหนูน้ำกัน มากินน้ำกันเด้อ มาครับพี่น้องครับ จวดจวด เอาหนึ่งย่างนะครับ ย่างนะครับผม เอาพริกก่อน พริกนิดหน่อย นี่สิก้อยฟักก้อย ย่างแล้วก็ฟักก้อยอีกตัวหนึ่งก็ย่างกินซึ่งนะครับ กระทีมงานเหมือนนี้ครับ เนี่ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสครับวันเสาร์อาทิตย์หยุด ก็ หาแนวกินจังซี่แหละครับ โอ้เสียงดังเหรอ ฟักครับบัดนี้ ฟัก ก้อยหนูก้อยหนูคือจะก้อยกับป้อมเลย ปรุงนะครับ ข้าวคั่วหอมๆแหละ ข้าวคั่วหอมสุรสบ้านห้องแหละครับ แซ่บๆ
ครับ ลง ว่าอะไรคนว่าอะไรเจ้า
ก้อยหนู แซ่บ
ยอดวิว